สวัสดีครับ ผมโยโยธินบริษัทนะครับ Mr. Landscape Thailand 2020 ครับผม ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ในปัจจุบันนะครับ ผมเองก็อยากจะออกมาเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยทุกๆท่านนะครับ โดยเฉพาะคุณหมอ คุณพยาบาล และก็บุคลากรทางการแพทย์ทุกๆท่านนะครับผม สิ่งหนึ่งที่เราจะช่วยกันได้นั่นก็คือ การอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ เพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกไปข้างนอกบ้าน หรือว่าถ้าจำเป็นจริงๆ ก็ขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ นั่นก็คือการสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะครับ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับ หยุดไปในพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยนั่นคือการติดตามข่าวสารนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ อย่าคิดมากหรือวิตกจนเกินไปนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เราเองเนี่ยเสียสุขภาพจิตนะครับผม และผมเชื่อว่าถ้าทุกท่านนะครับ ปฏิบัติตามที่ผมได้พูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับ นั่นก็คือการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับผม หรือว่าถ้าจำเป็นจะออกไปจริงๆให้สวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะครับ ผมเชื่อว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันได้ครับ คนไทยสู้ๆครับผม